จุดธูปเทียนบอกกล่าวให้ไปดี บ่ต้องเป็นห่วงเป็นใยกับพี่กับน้องกับลูกกับหลาน ไปสวรรค์นิพพานพุ่นละ เฮียนซ่านบ้านซองก็บ่ให้เอาไปนำ ยกเอออะไรหน้าอันใดทุกอันทุกอย่างก็บ่ให้เอาไปนำ เอาสิให้ยกให้อ้ายให้น้อง ผู้รักษาอยู่นี่ก็ โตบ่เป็นห่วงเป็นใยเราขึ้นไปนิพพานสวรรค์นิพพานผมบ่ต้อง มา เป็นห่วงเป็นใยน้ำอ้าย พวกอ้ายอยู่พี่ก็สิมีแต่ความสุขพวกพี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าเห็นเคราะห์เข็นอย่าพ้อ ตั้งแต่นี้ต่อไปก็ ตัดขาดกันไป บ่ให้มากุดมากวนมันก็ บ่ต้องเป็นห่วงเป็นใยไป เออไร่หน้าเลี้ยสวนก็อ้ายน้องสิเบิ่งสิแยงเอาดอกไหนก็ได้เฮียนซ่าน ไปดี ตดอันใด
ถอนมาเบิด
เอาไว้เบิดไทยถอนมานี่
สิบล้านพุนละเขาไทยถอนนั่น
เงิน เงิน เงินมันมันเท่าไหร่
บ่หน่อยเด้
ว่าเงินสี่ล้านบนตัวนี้อยู่ในนี่ ปาโต
เออ
เงินหลาย ไปสั่นนะเอา
เออ
อืม
ที่หน้าว่าเอาไปม่วนบอกไปมันก็อยากได้ให้ดีนะอย่าถือโทษโกรธเคียง
อืม เออได้เว้าผิดเว้าใดกะ
โหสิกรรมให้เบิ ดทุกคนเด้อ
อืม
ผู้ใดบอกผู้ใดเว้าก็ได้ผิดพลาด
กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกะ
มันก็ทุกคนมันอยากให้ได้ดี
อย่าไปคิดอันใด
เออ
ไปบ่ต้องเป็นห่วงเป็นใย
พี่น้องอยู่พี่อยู่ดีไม่แห้งอยู่ไปกับไปดีอยู่อยู่กับให้มีแต่ความสุขความเจริญ
อยู่ดีมีแห้ง อยู่โยพีมีแต่โชคแต่ชัย
ให้ทำมาค้าขึ้นให้ถือเลขถือเบอร์ถือหวยรวยเบอร์แล้วต้อมเด้อ
มึงลงเชียวไหมไทยมึงให้พูดเบียร์ก็
นะ
เอาเขียนไปแล้วเนี่ยเขียนว่าเป็นจุด
เดี๋ยวไม่ใช่มึงฟัง แรกแรกเรียกเล่าแล้วเบียร์
จะว่าน้อยจะว่าได้
ใจตัวแรกไปเนี่ย เอาเล่าอะไรเนี่ย
ตัวตรงเลยเนี่ยเด้อ
ไปต้องเออเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวดีที่สุด เดี๋ยวใส่
เอ้ยดีถึงสุขวันมื้อสุดท้ายเราวันนี้สุดท้าย
ซื้อไปเหรอ ก็ต้องซื้อ
ไม่ใช่พี่น้องเด้อ
น้ำตั้งน้ำติด
เออ สิเบิ่งสิแง่
หายแล้ว
วัดเอาไปนั่งได้
เป็นความง่าย เดี๋ยวดีที่สุดเดี๋ยวดีสุดเพื่อนรัก
ไป
ซึ่งงานเปลี่ยน
คนเดินเสียทางแล้ว
ร่วมมือกราบ กราบ กราบ สกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปปาทังอาราธนังกโลมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะวิปากธัมมาวิปากธัมมะธัมมาเนววิปากนาวิปากธัมมะธัมมา อุปาทินุปาทานิยาธัมมาอนุปาทินุปาทานิยาธัมมาอนุปาทินานุปาทานิยาธัมมา สังกิเรตสังกิเรสิกาธัมมาอสังกิเรตสังกิเรสิกาธัมมาอสังการาธัมมา เยติสหคตาธัมมาสุขสหคตาธัมมาอุเบกขาสหคตาธัมมา ตาสเนนะปะหะตปะธัมมาภาวนายะปะหะตปะธัมมาเนวทัสสเนนะนะภาวนายะปะหะตปะธัมมา ตาสเนนะปะหะตปะเหตุกาธัมมาภาวนายะปะหะตปะเหตุกาธัมมาเนวทัสเนนะนะภาวนายะปะหะตปะเหตุกาธัมมา อัมมนาธัมมามหคตาลัมมนาธัมมาอัปปมานาลัมมนาธัมมา เยนะธัมมามัชฌิมาธัมมาปณิตาธัมมา เยชตานิยตาธัมมาสัมมัตตานิยตาธัมมาอนิยตาธัมมา มาปัจจโย เยปากปัจจโย อาหารปัจจโย เยนทายปัจจโย ชานะปัจจโย มาคปัจจโย อุปาทวยธรรมิโน อุปชิตวาริโรชันติเตสังโฆปัสสโมสุโข สัมเพสัตตามรันติจามาริสุจามาริสเร ตาเทวหังมาริสามินาทิเมเอกสังสโย
มันเลย
วันไปวันไป
มัน มันมัน
หัวรู้มองเก่านี่แหละจะไปใช้อีก หามหามยังไม่ ก็ตีเลยหมุนอยู่กับที่อยู่ละ
ตัดแล้วตัดแล้ว ม้วนเอาเลย ตัดออกกันแล้ว เอามาเลยยกมา ตัดแล้วตัดขาดแล้ว
ไว้นั่นเลยไว้ ไอ้ถอนหา นี่บ่หายบ่ ไปหาอยู่ป่า เราสั่งไปอยู่วัดทีเดียว
จะเข้าไหนเลย
บ่ได้ซ่อม นี่เอาคืออยู่วัดนะ
โภลาปริปุเรนเตสาครังเอวเมวะอิโตทินัง เปตนังอุปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจจตุ สัพเพปุเรนโตสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
วิวัญชันตุสัมภะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ที ฆายุโกภวะ ภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภา ลังสัทธาโสทิ ภวันตุเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ นายหม้อ
ครับ เพราะว่าแขกเข้ามันหลายกว่าไปห้องนี้เขื่อนนะครับ ก็ให้คนเก่าของเราเพิ่นบอกไปก่อน
เอาเชียงสำรวยออกไปก่อนเนาะพ่อใหญ่เนาะ เชียงสำรวยออกไปไว้ก่อน